วัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 16 นะครับกันยายน พระธรรม 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 นะครับก็ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับเราและอวยพร พระวจนะของพระองค์ที่เราจะอ่าน ซึ่งในตอนนี้นั้นเป็น เรื่องราวของผู้หญิง นะครับ ที่ ไม่เอ่ยชื่อชาวชูเนม นะครับก็พระคัมภีร์ได้บันทึกเรื่องราวของนางค่อนข้างจะยาวทีเดียว ทั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจาก นางมีน้ำใจ นะครับต้อนรับเอลีชาเมื่อเห็นเอลีชาเดินผ่านหน้าบ้านของนาง และไม่เพียงแต่ต้อนรับมาเลี้ยงดูอาหาร แต่ยังเปิดบ้าน เล็กๆบนหลังคาเพื่อให้เอลีชาเองใช้สำหรับที่พัก อันนี้เป็นเหตุที่นำมาซึ่งทำให้ นางเนี่ยได้รับ ลูกคนหนึ่งจากพระเจ้าและไม่เพียงแค่นั้นเมื่อลูก หรือมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวที่เสียชีวิต นาง ก็ได้รับชีวิต ลูกชายกลับคืนมาเพราะเอลิชาได้ชุบชีวิตของลูกของนางและนี่อีกครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ พระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือนาง ดังนั้นผมเองจึงตั้งชื่อวันนี้ หัวข้อว่า ความเชื่อของหญิงชาวชูเนมนะครับ เพราะความเชื่อ และความดีงามที่นางมีต่อพระเจ้าหรือคนของพระเจ้านั่นเอง ทำให้นางนั้น ได้รับพระพรมากมาย และรวมทั้งประสบการณ์กับพระเจ้าที่มากและลึกนะครับ เยอะ ทีเดียวในชีวิตของนางวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่พระคัมภีร์บันทึกถึงเรื่อง ให้ข้อคิดกับพวกเรา3ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่1พระเจ้าทรงเตือนภัยนาง ข้อคิดประการที่2พระเจ้าทรงใช้นางเป็นคำพยาน ข้อคิดประการที่3พระเจ้าทรงคืนที่ดิน นะครับและพืชผลแก่นาง ให้เรามาดูข้อคิดประการที่1ก่อนพระเจ้าเตือนภัยนาง นะก็ปรากฏอยู่ในข้อที่1นะครับที่เอลิชาพูดโดยพระวจนะของพระเจ้าว่าจงลุกขึ้นและออกไป พร้อมกับครอบครัวไปอยู่ที่ที่เจ้าสามารถอยู่ได้เพราะพระยาเวห์ทรงเรียกให้เกิดกันดารอาหาร และแผ่นดินนี้กันดารจากกันดารอาหารอยู่7 ปีพระเจ้าพระยาเวห์ ทรง นะครับ ลงโทษพิพากษา อิสราเอลเพราะได้ทำบาปจึงทำให้เกิดกันดารอาหาร แต่พระเจ้าก็ยังคิดถึงหญิงคนนี้ และ ส่งคำเตือนภัยมาถึงหญิง นะครับชาวชูเนมคนนี้เพื่อจะรักษาชีวิตของนาง พร้อมกับครอบครัวของนางไว้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่หนุนใจพวกเรา ครับ พระเจ้าทรงเตือนเราเสมอ ในเหตุการณ์ ในภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับเรา พระเจ้าจะปกป้องเรา ตราบเท่าที่เราเองตั้งใจดำเนินชีวิต ในความเชื่อที่ติดตาม ในทางของพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ นะครับเหมือนอย่างนาง ผู้หญิงคนนี้ซึ่ง เป็นไปได้ในช่วงนั้นสามีของนางคงจะเสียชีวิตไปแล้ว นะพระเจ้าเตือนภัยเราเสมอ นะครับ ในเหตุการณ์ ในภัยพิบัติ ในอันตราย ในสิ่งที่เลวร้าย ในสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เพื่อช่วยรักษาปกป้องพวกเราไว้ นะครับ ข้อคิดประการที่2ครับ พระเจ้าทรงใช้นางเป็นคำพยานอยู่ในข้อที่5นี่แน่หญิงคนที่ท่านได้ชุบชีวิตบุตรของนางนางอยู่ที่นี่พร้อมกับบุตร กษัตริย์นะครับอิสราเอล นะครับ อยู่กับเกฮีชาซึ่งเป็นคนใช้ของเอลียา แน่นอนเหตุการณ์ในบทที่8นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะก่อน เรื่องเหตุการณ์ นาอามาซึ่งเป็นคนโรคเรื้อนเพราะ เรื่องเหตุการณ์นาอามานั่นเองทำให้ คนใช้ของเอลีชาที่ชื่อเกฮีชีนะ ต้องกลายเป็นคนโรคเรื้อนไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าทรง <coughs> พระคัมภีร์บันทึกว่ากษัตริย์ กำลังฟัง เหตุการณ์คำพยานพระราชกิจ ที่พระเจ้ากระทำหรือฤทธิเดชของพระเจ้าที่กระทำผ่าน นะทางชีวิตของเอลิชาโดย นะครับผ่านทางปากของเกฮาชี แล้วเกฮาชีก็ตอนหนึ่งก็เล่าเรื่องที่พระเจ้าได้ใช้เอลิชาชุบ นะครับลูกของ นาง ให้เป็นขึ้นมาจากความตายและช่วงจังหวะนั้นเอง หญิงคนนี้กำลังเข้ามาเฝ้ากษัตริย์เพื่อเรียกร้องที่ดินคืน และ เกฮาชีก็ พูดกับกษัตริย์ว่านี่คือหญิงคนนั้น ชีวิตนะของหญิงชาวชูเนมไม่ธรรมดาทีเดียว นะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากนางที่ตั้งใจสัตย์ซื่อ <coughs> สนับสนุนงานพันธกิจ ของพระเจ้า ต้อนรับผู้รับใช้พระเจ้าและนางก็ได้รับพระพร นางได้รับการชุบชีวิตของลูกและช่วงในเหตุการณ์วันนี้นางก็ได้รับการปกป้องจากพระเจ้า จากการกันดารอาหารและนางเองก็เป็นคำพยาน นะที่คนอื่นได้ รู้จักกับ ฤทธิ์อำนาจของพระยาเวห์ผ่านทางชีวิต นะครับประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับนาง ชีวิตของพวกเรานะครับเมื่อพระเจ้าทำการ หรือทำพระราชกิจอะไรบางอย่าง ในชีวิตของเราชีวิตของเราจะสามารถที่จะเป็นคำพยานให้กับคนอื่น ได้รู้จักกับพระเจ้าเหมือนอย่าง หญิงคนนี้นะครับ แล้วข้อคิดประการที่3พระเจ้าทรงคืนที่ดินและพืชผลแก่นาง เพราะนางได้เดินทางออกจากแผ่นดินจากบ้านเกิดที่ดินของตนเองเป็นเวลาถึง7ปีและเป็นไปได้ว่าที่ดินของนางนั้นอาจจะต้อง ถูกคนอื่นยึดไป นะครับ ใช้ผลคนอื่นเอาผลประโยชน์จากที่ดินของนางนั้น นี่เป็นเหตุผลเมื่อนางกลับมา จึงเข้ามาหากษัตริย์เพื่อเรียกร้องขออุทธรณ์ ความยุติธรรมเพื่อให้กษัตริย์ นะครับ ทวงสิทธิ ที่ดินนั้นกลับคืนมาพร้อมทั้งพืชผลด้วย แล้วในข้อที่6พระราชาก็ทำไมครับตั้งข้าราชการคนหนึ่ง แล้ว จัดการ นะครับ คืนทุกสิ่งที่นางเป็นเจ้าของหรือผลประโยชน์ที่นางควรจะได้รับ พระเจ้านั้นแสนดีจริงๆ การที่นางต้องสูญเสียที่ดินไปตอนที่ นางออกจากบ้านเกิดของนางนั้นเพราะนางเชื่อฟัง การเชื่อฟังนั้นบางครั้งอาจจะนำมาซึ่งผลที่ดูเหมือนไม่ดี หรืออาจจะนำมาซึ่งผลความเจ็บปวดหรือการสูญเสีย แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเชื่อฟังตั้งใจติดตาม พระดำรัสของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงช่วยปกป้องและก็คืน สิ่งที่เราสูญเสีย นะครับไปทั้งหมด นั่นเป็นหัวใจคำสอนของวันนี้ซึ่งดีมากชีวิตของหญิง ธรรมดาคนหนึ่งที่พระคัมภีร์ไม่เอ่ยชื่อแต่ชีวิตของนาง ไม่ธรรมดาเพราะชีวิตที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ความ เชื่อฟัง ตั้งใจดำเนินชีวิตที่อยู่ในทางของพระเจ้าเรื่องเริ่มต้นจากนางได้ ต้อนรับผู้รับใช้ที่ชื่อเอลิชา และ นางก็ ทำไมครับเริ่มมีส่วนในการรับใช้ร่วมกับเอลิชาโดยสร้างบ้าน ห้องที่อยู่บนหลังคาและนำมาซึ่งพระพรมากมายมาสู่ชีวิต นะและครอบครัวของนางขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน และหนุนจิตชูใจพวกเราโดยผ่านทางพระคำพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้